อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้นมร้อนค่ะ
นมร้อนทำไมแก้วน่ารักจัง
เอาน้ำตาลให้เขาอะค่ะ
อ๋อเอาเอาน้ำตาลให้เขา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้น้องลูกเกดฝากร้านเอาฝากร้านหน่อยท้ายคลิปเลยเร็ว
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะ ชื่อร้านนัวนมค่ะ
ร้านเลยนะ
นัวนมค่ะ
นัวนมถ้าใครอยากมานัวนมก็มา ใช่ไหม <laughs> อ่าแล้วไง
อยู่ติดถนนสุขุมวิทค่ะ ทางเข้าคอนโดลุมพินีค่ะ
ทางเข้า ทางเข้าคอนโดลุม เอาได้ได้เอานั่นแหละ <laughs> นี่อันนี้เป็นชาไทยชาไทยขายเท่าไหร่นะ
เย็นสามสิบค่ะพี่ปั่นสามห้าค่ะ
เย็นสามสิบค่ะ
เย็นสามสิบปั่นสามห้า นะเจ้าของร้านก็มีแต่ชื่อน่ากินทั้งเลยลูกเกด อย่างนี้น้องโดนัทอย่างนี้ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่เอ่อ บ้านสวนนะเอออยู่หน้าลุมพินีนะ เออ คอนโดลุมพินีนะครับเรามาเจอ ร้านนี้นะโอ้โหสาวๆแบบ ใครเห็นก็ต้องจอดนะร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูแม่ค้าในร้านมันนะครับว่ามีอะไรขายมั่งนะครับ
เฉาก๊วยมีป่ะ
สั่งแล้วครับ โอ้โห เสียงดังมากโอ้มีอะไรขายมั่งเอ่ย
หลายอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าชื่ออะไรเดี๋ยว
ชื่อเกดค่ะ
น้องเกดเนาะ อันนี้ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะครับ
ค่ะ
มีอะไรมั่งเอ่ยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
โดนแนะนำพี่เขาหน่อย ให้โดนัทแนะนำเลยค่ะ
แนะนำหน่อยน้องอะไรนะนี่ชื่อน้องอะไร
โดนัทค่ะ
น้องโดนัทน้องโดนัทมีอะไรขายมั่งเอ่ย
เป็นพวกนมสดอะค่ะพี่
เป็นพวกนมสด
ค่ะ
แล้วก็มีขนมปังปิ้ง
ค่ะช็อปปิ้ง
อ๋อแล้วก็เป็นน้ำผลไม้
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยววันนี้เรามากิน น้ำส้มมะนาว อันนี้ขายทุกวันไหมครับ
วันค่ะ
ทุกวันเลยเนาะ อันนี้ของพี่ป่ะ
ใช่ใช่ ช่องอะไรอ่ะพี่ แล้วหนุ่มเมืองชลจริงปะ
ถามทำไมว่าหนุ่มเมืองชลจริงหรือเปล่า
เพราะพี่ไม่รู้จักตรงนี้เรียกว่าอะไร
<laughs> พี่ไม่ค่อยมาไง โอ้โหอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายเปิดร้านกี่โมงครับ
ห้าโมงค่ะ
ห้าโมงเย็น
ใช่
เอ้ามาใครอ่ะ
นี่ข้างหลังก็มีโต๊ะนั่งอย่างดีนะ
อ่าพี่พี
อ๋อน้องเขามีมีเมนูด้วยลืมขอเมนู
ใช่ค่ะหยิบได้เลยพี่ข้างหน้า
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
นะคะพี่
เดี๋ยวชื่อน้องอะไรนะ
ลูกเกดค่ะ
ลูกเกดนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นอะไรอ๋อ
เม
ปังเย็นค่ะ
นมเย็น
ปังเย็น
ปอปังเย็น นี่
ปังเย็นนี่หวานปกติใช่ไหม
ใช่แต่ชาไทยเย็นของพี่เขาพี่เขาบอกว่าไม่เอาหวานเลยอ่ะ
ไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
เขาบอกว่าเอาที่มันอร่อย ใส่น้ำตาลน้อยๆเลยก็ได้
เขาบอกดูแม่ค้าก็พอแม่ค้าหวานแล้ว
หวานจ่อยเลย
<laughs> หวานจ่อยเลย นี่เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็จะมีอันนี้เป็นอะไรนะ
ปังเย็นค่ะพี่
ปังเย็น เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำปังเย็นจากน้องอะไรนะลืมละ
หนูเหรอคะโดนัท
อ่าน้องโดนัทนะไม่มีโดนัทขายเหรอ
ไม่มีค่ะ
<laughs> พอเห็นน้องโดนัทอยากกินโดนัทเลยอ่ะ <laughs> นี่อันนี้เป็นปังเย็นนะครับนี่เดี๋ยวไปดู
ไม่กลัวจะตื่น ไม่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว เข้ากี่โมงนะ ไปไหนอ่ะ แถวบางแสน
นะเดี๋ยวเราให้ดูเมนูก่อนนะเมนูก็จะมีประมาณนี้นะครับ เมนูนัวนมนะ นี่ก็จะเป็นนมสดนะยี่สิบห้าบาท นมชมพู นะตามนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะมี ข้างหลังเป็นเฟรนช์ฟรายก็มี โอ้โหมีหลายอย่างเลย นี่ อันนี้คือปังเย็นนะ นะก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะเป็นเครื่องปั่นนะ นี่
โอ้ยใส่จะชิดเลยอ่ะ
ฮะ
ใส่จะชิดเลยอ่ะ
นี่ปังเย็นก็จะประมาณนี้นะครับเท่าไหร่เอ่ยปังเย็น
เริ่มต้นที่สี่สิบห้าค่ะ
เท่าไหร่นะ
เริ่มต้นที่สี่สิบห้าค่ะ
เริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทถึงถึงเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้านะครับ นี่อันนี้ขายมานานหรือยังอ่ะ
ประมาณห้าเดือนได้แล้วค่ะพี่
ห้าเดือนได้แล้วโอ้ยพี่หนุ่มไปอยู่ไหนมา
ใช่หนูมึงถามไงพี่เมืองชลจริงเปล่า
<laughs> โอ้โหมีของน่ากินขนาดนี้ทำไมไม่รู้ นี่ก็จะแต่งกันแบบนี้เลย มีท็อปปิ้งอีกไหม
มีค่ะใส่ได้
มีค่ะ
มี
สามอย่าง
อ๋อใส่ได้สามอย่าง
ใช่ อุ้ยตายตาย ลื่นลื่นลื่น
โหน่ากินมาก
อืม
นะใครผ่านไปผ่านมาฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะเป็นร้าน ชื่อร้านอะไรเอ่ย
นัวนมค่ะพี่
นัวนมใครอยากมานัวนมก็มานะ
อุ้ย พูดดังมาก หนูตกใจใช่
<laughs> นะ อยู่เส้นสุขุมวิทเลยนะครับทางเข้าเอ่อ
เยลลี่ ราดเลย ราด
ทางเข้าอะไรนะพี่ลืมละ
คอนโดลุมพินี
คอนโดลุมพินีนะอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยทางเข้าเลยนะครับ โหน่ากินมากทุกคน
อืม
อือหือ โหน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาต่อด้วยอะไรเอ่ย
ชาไทยค่ะ
ชาไทย พี่เปลี่ยนตอนนี้ทันไหม
อุ้ยบีบแล้วพี่
บีบไปแล้วเหรอ อุ้ยอยากกินนมอ่ะทีเนี้ย <laughs> เอาได้ได้เอานั่นแหละ <laughs> นี่อันนี้เป็นชาไทยชาไทยขายเท่าไหร่นะ
เย็นสามสิบค่ะพี่ปั่นสามห้าค่ะ
เย็นสามสิบค่ะ
เย็นสามสิบปั่นสามห้า นะเจ้าของร้านก็มีแต่ชื่อน่ากินทั้งเลยลูกเกด อย่างนี้น้องโดนัทอย่างนี้ นะลองมาชิมกันดูนะครับหรืออยากจะมาร้านนัวนมก็มานัวนะครับ อันนี้ไม่มีวันหยุดเนาะ
ไม่มีค่ะนอกจากแบบไปธุระอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่มีนะครับ อ๋อ หรือว่าแห้งเมาค้างอะไรเงี้ยเหรอ
อุ้ยไม่กินเหล้า
มีไหมมีไหม
ไม่มีค่ะไม่เที่ยวค่ะเที่ยวเที่ยวเบื่อแล้วค่ะไม่เที่ยวค่ะ
ไม่มีนะ <laughs> ฮะ ไม่เที่ยวแล้วนะ นี่ แล้วนี่ใครคิดออกแบบการแต่งตัวครับมาสีเดียวกันเลย
อ๋อ หนูใส่โมอ่ะพี่ดูดวง
ฮะ สายอะไรนะ
ใส่สีตามมาไงพี่
ใช่ไหม
ใช่
สีน้ำโชคอะค่ะในไลน์อะพี่
สีน้ำโชคเหรอ ไม่แต่งตัวสไตล์นี้กันตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่นะ นะ โหน้องตัวจริงน่ารักมากนะใครอยากมา เห็นตัวจริงต้องมาอุดหนุนน้องนะ
ของพี่เอาหวานไหมอะ
ปกติ นะน้องรีบไล่แล้วละทำให้ของเราแล้ว <laughs> นี่ของเราเป็น ส้มมะนาวนะครับ โอ้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนี่ขนาดดึกแล้วนะ
แต่ลูกค้ามาดึกอยู่
ลูกค้ามาดึกอยู่อ๋อ
รับอะไรดีคะ
นะลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆเลยแบบนี้เลยนะครับนี่ นะวันนี้ถ่ายแบบไม่ตั้งใจนะเดี๋ยวถ้าวิวดีจะกลับมาใหม่ เดี๋ยวเราดูยอดวิวก่อน <laughs> นี่อันนี้เป็นน้ำส้มมะนาวเท่าไหร่แก้วอย่างนี้เท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันมาชิมกันวิเสียดายไม่ได้ชิมนม <laughs> นี่ ส้มมะนาว อันนี้เปิดถึงกี่ทุ่มนะ
ห้าทุ่มค่ะ
ห้าทุ่มเลยเหรอ
ค่ะ
นี่นะ ใครอยากมานั่งชิวๆได้นะที่ที่ร้านก็จะมีโต๊ะนั่งหนึ่งสองสามสี่โต๊ะนะครับ มานั่งฟังเสียงรถวิ่งกันนะครับ
ใช่
ใช่ไหม
รถรถพยาบาลนะคะ
ฮะ
รถหมอ
รถพยาบาล <laughs> นี่ต่อด้วย
คาราเมลปั่น
คาราเมลปั่น นี่เออสมมุติจะกินหวานน้อยหวานมากสามารถบอกได้ไหม
ออกได้เลยค่ะ
ได้เลยเนาะ นี่เดี๋ยวไปดูขนมปังไหมกันขนมปัง ดูน้องลูกเกดทำขนมปัง นี่อันนี้เป็นปังเย็นเนาะ อันนี้อะไรอะครับ
อันนี้นมร้อนค่ะ
นมร้อนทำไมแก้วน่ารักจัง
เอาน้ำตาลให้เขาอะค่ะ
อ๋อเอาเอาน้ำตาลให้เขา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาให้น้องลูกเกดฝากร้านเอาฝากร้านหน่อยท้ายคลิปเลยเร็ว
ค่ะฝากร้านด้วยนะคะชื่อร้านนัวนมค่ะ
ร้านเลยนะ
นัวนมค่ะ
นัวนมถ้าใครอยากมานัวนมก็มา ใช่ไหม <laughs> อ่าแล้วไง
อยู่ติดถนนสุขุมวิทค่ะทางเข้าคอนโดลุมพินีค่ะ
ทางเข้า ทางเข้าคอนโดลุมพินีเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
เอ่อห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่ม หมดยัง
หมดแล้ว
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณมากนะครับ